สวัสุงกาะพี่ดาวเจ้าคือเมืองสุนัยใจหลายทบแสนปลายเมืองฟกเสอดืนเดาอที่หกหรือทุนหนึ่งปีคริสซองหิงสาวเอ็ดค่ะวันมาได้มาโทรพ่อวันมาตรงตะกันแถงวันหนึ่งเมื่อวันเอฟซีกูก็ตีประปันแหงรายการพี่ดาวตีคำว่าตัวยอาหันใจนิ้วเสียเด็กปันภายตาใส่มือวิดีโออันหันอยู่ยามเดียวหันหิงเด็กหิงเที่ยกับหนึ่ง งว่าปันแหงเยอะอยาขี่ขี่ลิงอันวายามเหลยอร้ายการโพสต,ต่างข่าวกูกตีละหันข่าวอันนี้แพงกว่ากัมสื่อค่ะเอาครวันนั้ได้เหมือนอยู่เนหะมากกลุ่มก็หๆไว้เนี่ยอันได้วุนว่าฝนทำนั้นก็โทรศัพท์เลียบตีปอกกว่าตีเสียงขายมันเทียงกันหนึ่งเยอะหลายวันปวดมา พี่ดา,าก็จะได้หันอ่าวิดีโออันเหอืย่ียก็เจียงเลี่ยงดีวันเมื่อไหนโมโมไว้กวุยกาวันเมือ่อไหนพี่ดอวขา,าก็ได้ใฮไลท์จริงนะหันห้ามหันในก็คอมเมนต์บัดหันถึงกันไล่ภายใต้ว,วิดีโอดังของยูทูบกันค่ะวันต่างเดียวค่ะดีกับอุปกรณปังตึก ก็อเดีมาถ้าสางลองซึกมันยันกุุงเขาเนี่ยเต็ไใหงุ้มป่าจอมนำ้ำขุนย้อนปือว่าใครไรสุนน้ำตอนพอดีดีนะ่อเขาขามาต้วยเนี่ยซึกมันอาบาดเป็นน้ำตูห้าตั้งลาเสียวห้าหลายหลายติเยอะก็หลายหลายวันปวนมานเนี่ยห่างเหินเหมือนเด็พืชจิมหิมอยู่ในถานวงปอดตวนเนี ย้อนบ่ว่าอาเซียนของเสียวคืนจึงได้และจุ่มก่อการให้เทียนอีเขาไดยเป็นปางตึกกันหาวเฮียงไว้ภายแลอวอ้นภายแลอแข็งซึกมันตื้นปักตาสิได้ด้ยไว้มันตื้นเตอําปันที่นเอเอเขาหายกว่าลลย้อนสงเนเมืองนึงลูกันว่าได้หล้มีจุ่มอันยาจุ่มันเข็งตา นางหือพม่ามนั้นก็มานั่นทีแล้วทีไอนเขาเสียเฮ็ดเครื่องมือสร้างลองสุกสักในวันในเมืองเนี่ยเขาถึงเดี๋ยวหาลายมันเสียเลเฮ่กันหาลายมันเสียเลเขาจิ้มจอมวงกลางมันเนี่ยอันในในทางการเมืองในทางการศึกเนี่ยอํารอดค่ะปีนอไตาเพียงเดียวค่ะอันบ้านต้วงหนึ่งอยู่วันเมื่อไงเนี่ยกูก็ให้คู่เล้ยปองเจไว้ว่าเมืองสันลอยจิงไต่เนี่ย มันขึ้นมาทิ้งซิมหมาเน่ย้อนบัวใครไหลใครเป็นคุนแลใครเป็นเจ้าของแผ่นดินกับดันเขาเตือนมักมันว่าอาเซียนของเสียวขึ้นจิงไตตับซึกของคนเมืองไตเนี่ยเป็นผู้เขียนลงหมายหนึ่งําเดียวอ่าเจ้าเจ้าคืออันยิบกองกลางสิลต่อสู้ตึกต่อกนนันตุยเจ้าของแผ่นดินแลอันมีปืนมีถึงจันหอเสียงหอคําปานสิปานเนี่ยเป็น อาซีเอ็ดเดียบเพราะว่ามาหาผิวหาลงยัยงอนงันนุ่มนั่นผิวอาซีเอ็ดจุ้มเล็กเลาะก่อนเส้นกนุ้ยนี่มันอ่ำอยู่นะสายตาบางปอกเขายังอ่ำตวัวรู้ก่อนเขียวเมื่อไรก็ไรเนี่ยอยู่เตียนี่ถ้าประโดดตดัวเนี่ยเป็นที่ไหนอ่าเจียงหือก็ลีฮะอันเขาตรงหนึ่งอยู่ที่ไหนใน,นี่ยเฮ้กูก็กูเจ้าคืออ่อนกันบ่นไว้ว่าแต่หาไายมันสิยเล ส่วนภัยปผ่นป่าดาดีอยู่วงกลางเฮาฮาสิเดคยดไยนางหืง้อมานตีเลยน้ำตอนพรนีเนี่ยออามาไลา่แล้วมันก็ได้ขึงไงอยู่ที่อะไรกันได้่หไม่ใจจริงไหยแกมันได้าาเป็นเขินหลงกันเดียวกวยกามือจวนลงปอทุบลลายได้เหี่ยมตายเพียวมวยพอมีคนมืองขีดเน็กเด็กติงเก็บขอ,อนเงียนหายใจพอเต็มไรซึ่นได้เนี่ย อาซีก็อ่ำพ้องหรือไรย่อนเป็นซึกของกวนเมืองเลยไล่เกียร์เคเอาหม่มลมปัน,ไปไนกับนั้นเมืองมีปังตึกตอไรยื้อกันว่าได้เป็นดังน้ำตัวฮ่าเจอกเมย์ซึ่งไนเนีที่ไหนเขาดูอย่าซุ่มหลงอันตายเนี่ยปังตึกตั้งน้ำเลยทั้งหลายนี่เฮาฮาก็หูกุยขอสั่งเนี่ยยาเปีป่อวิดีโอป่อเชี่ยพังต่างานนมันฑิตไมลองเจ็บยใจเลยกันเฮาเฮียงมากุยเนี่ย เขาตายนึงตับแน่ผมว่าหลายก่อหลายคนก็เหมียวบางตับแน่ตายเป็น10 10ไปเออพี่น้องผมได้หันกันนั่นกุ้ยนี่มันตึนเตมีเพียนเมื่อเจ้าคือมึงสันร้อยมางจุ้มเฮ็ดตาเพียนินางจุมเฮ็ดจนลึงยาวันเกามึงนี่มันก็ลูกตีจนลึงจอัวันเกามึงกุ้ยนั่นก็ อเออเตมาอยู่กลางวันเสียแหละโซนบันกาหนังหื้อไพ่เด้ไม่เฮือนไม่วานไม่มืงนั่นเป็นหน้าที่หลวงปองจึงมาเนี่ยยอซื้อญนี่พี่ดาวเขาเดีเลยคู่กันไว้อยู่กาป่นมาจอกเมยน้ำตู้มานห่างเฮียนไปหาวันหมนอเลยอาเสียแย่นั่นเดีย๋ยลยฟางเลยลายสตีดสิมันจ้างเอาเอ็นเฮียงหลงสิยเลเขาล้าหลอกเอาตื้อตั้งว่าขีปางตึกไหนก็นไเลยลูก มันอยู่เดียนีตาบดอจุยารู้มันอ่ะอ่าปางตึกยื้อเงินสิในคนเบื้องเลยปลายเพียน,นั่นน่ะสักศีลขฐานอ่ะไม่้เป็นดังเจาะมีหรดังเบืเ้องต่างห้าด้วยแหละไม่ได้รับสิ่งไดน,น่ะอ่าอยู่ที่ตบาบดออุ่เปิงพราง,งา้วันเบื้องเลยหรือเลยเข้ามาขี่เนี่ยเกวยก,การมัน,มใ,นใครมาขี่ฮะมันปีนจุ่มเหล่ามันก็เอาจุ่มนั่นอันนี้เป็นลายเพียนการของมันเฮาฟังเลยเฮาส<ด>ัตตกันในเกวยเนี่ยอยู่ที่ไร่การด้วยเด็ดเป็นเช่นนั้นค่ะ ปีดอโหเปันแหงสิบสิได้เอาครับมาด้วยหัวข้อที่สองเมื่อที่หาเหรินหัวหนึ่งปีคริสต์ศูนหิงซาวเอ็ดเนี่ยตีวันเปีงยงหยองจุมซึกอันเป็นตะปีกอ่ทีเอ็นเอเลเขาเนี่ยเขารัดว่าอ่าสี่เอ็ดเอ็ดเอาแหงซึกเสียได้ขึ้นมาหลก ให้อเมียนตีอเมียนตังมือมาโหลเฮาก็ไล่อับเลือดอับยังย่าก็ปอวิดีโอโพสต์ต่างนไลฟ์เฟซบุ๊กเจอในพี่้อเขาตีแลหันกันยอดมือว่าก็แล้วไปด้วยย่าก็ไปหันก็ขึ้นกว่าด้วยกันดีเฟซบุ๊กเสียนไปมึงก็สืบเช่ต่อปันปลาให้เขาห้าอะไรหัวจิ้วมันเป็นคาลิปแบบนั้นก็เครื่องมือเถียนอาอีเขานั่นจะไล กองสิได้ยื้ออาศิยะยตะปอยอยู่ที่อาศิยะแตะอําไลยกว่ายือ้อบีมเลยกว่ายื้อน้องไวกว่ายื้อผู้ก่อการให้เกียดขีพีเขียนบรรกุนเมืองกันนั่นคุยไวกวาตะปีกจ่อเทนเออีเขาอันเขาเลี้ยงไว้อันปีน้าเจ้าคือเมืองสลอยผู้จักกันวันเหมือนไหนบ้าจุ้มวานห้ามเนี่ยเศรษฐีได้ถ่อมเสียงกว่าจอมกันด้วย

ี e ่ก็ห็นว no <E ่าให้อกคาม่ซูยเาม่ซูเขานะไม่ม่ซูยิงมเป็นฟองเลย่าชงวยุอะไรเลอ๋คัอาดาเขาได้ยินในกระนเป็นสิงเขาำเดียวก็หลายๆก็เลยทัดตัวเยาว่าเป็นเฟซบุ๊กของเขาํำเดียวเขาแต่ใะหูเตกเรียงว่าวันเมื่อใดเนี่ยปบุญอำกว่าตังหน้า พอเขาคาตัวในลีข้อขอมในลีมองใจจอมัุงนมีดางหูจุมจ้มเจอในเตเตเขาเฮ็ดสังเตเตเขากล่อมหัวหลีอามเตอันเขาเอากองเล็กกองเหญ่เสดียือ้อใา่อาซีเอ็ดนั่นแยกการันต์ว่าตุ้มเตอ่อาอาซีอะไรวัดเจ็บมีเลือดมียางซึ่งในเนี่ยการันว่าอาซีเอ็ดขึ้นยื้อเขาอันเขายื้อไว้อันเขายื้อกันในให้เมียนตีเมียนต่างเปลี่ยนเลือดไอไล่เนี่ย เลือดไอไลเขานี่ยวันนี้เออเป็นดยังไงกันเฮ็ดก่อกวนน่ำผู้ปากันลูกเฮ็ดก่อกวนน่ำป่องลูกสองมันปากันยองฮะเออปีดอเขาวนไปวยละเปลี่ยนเครื่องมือเปลี่ยนคาลิปคาลบคาปิดคาปอดเปิ้นอ๋มเยี่ยม่ไห้เนื้อจูจัดผ้าว่าปานเขา คำเฮ็ดต่เมืองใต้หกหมืน่นส่วนฮะปางล็อกไม่ฮะเฮ็ดต่อโอ้ยลีเขาเฮ็ดต่ปีน้องเขาเขินใจเฮือหนห่องวันนั้นปีอามจ้าก็ไม่เตียกเลี้ยงยังผมจะว่าเขาอยู่ใน,นจุ้มเดียวกัน็นเสดเป่ายื้ออาเซียนเ,เนี่ยหันลราไม่เนี่ยามจะอาเซียนก่อยื่นตั้งฮะนะมาปวิดีโอเห็นลับเขานั่นแหละอยู่ใน,นทีเฉียดในเสดจอยยืมันเปลีย่ยนจรืงไหนก็หลงตทาง Hắn dựa ở xí yết vật, phải hắn hoài lượt chơn đại này, khá là lạc bạc. Bỏ cuốn mừng, lại hắn nhờ có hai đứa níu mưu bắn, nhỉ bà? Dựng mưu bắn ý nữ, nhỉ bà? Quê à, bí nóng, để dựng mưu ha, để dựng ý sáng bắn, khá anh em, cầm hang ha, khá thế này. Lý ám đi. Có đứng dữ chuẩn. Có đứng tức chuẩn. Có đứng xâm จองมันนักน้าดินหินผาจองมันนักพผยนลินวานเมืองค่ะเฮีดยหมู่จุ้มเชมมีเยืยงอ่านเียงหมายยังไหนแตพี่ดาวเขาวนวด้วยจุ้มหลายเสียนไปเมืองเนี่ยมลาเย,ยอะเชื่อว่ากูก็หันหรือเฟซบุ๊กหันวิดีโอหันอยู่นั่นแหละ,ะเพราะใลาดกรรมที่ว่าจับผักกึงใส่กวาหน่าหลังจึงนั้นเ,นเป็นเสียนไปเมืองก็หันเหมือนหัวคนเมืองหันนั่นแหละอ้อนกันวุ่นด้วยดีค่ะ เออวันเมืองเนี่เป็ยียนซึงไหกันหลายวันบนมาเนี่ยอาซีเพียวจุ่มก่อการให้เนี่ยไรป้าคู่ของเครื่องไม้เขาจะได้ไรป้ามตัวเนี่ยซากศิลักฐานมันพอหันอยู่ยนะว่าเขาโฮมก็จะได้ย,ยื้ออาซีเอียดเป็นคาลิปคาล็อกคาปิดคาปอดเปืนอ่ำเหย้าอ่ำตัวอ่ำไว้เนี่ยเผยแต่เพียนนินวันเมืองเผยก็เขียนเรื่องหันเหยา้ามันหลุดตกจี้ก็ฮู้เหย้าว,วันเมือง เปลี่ยนเจ้าไหนก็หะจันทังหูกวนในลีอ,อามกตึม้มหัวหมหัวอีหละเขายังอ่านอีสังมีปบราเศียทั้งเต้เตอันนั้นก็มีปบราณีให้ได้จอยจุ้มสวนให้ยือขึ้นเจ้าของเผรียนลินห้าเออเจ้าพี่น้องเขาหยกมือแบบนี้รู้ต่หยกมือให้หยุกไ้หังไปอ,อยู่ดีควนตัวอ,อยู่ดีควนหูควนหันก็ล่ะปองใจก,กันไรยอดเจ้าของเผรียนลินวันเมื่อไง จุ้มเหล่าเป็นน้อนเนืน้อเพื่อเนื้อหลุกจอมหลุดจอมจุกกินเลือดไตเตรียมมาปานันกุมนิดมาเนี่ยเฮาห้าก่อนถุลีตวงเยอะถูกลีหูยยเยอะไตเลียดเยอะอันนี้ก็ใฮยรย้อนฝากไว้ลองดังจุ้มคาลิปยือ,อาเซียตของสีเอาขึ้นจริงได้ค่ะเออ สิบสี่ได้เข้อความประเด็นหกข้อที่สามเมื่อที่ห้าหรือที่หนึ่งปีคริสสองเหิงเซาเอ็ดที่ยันเอาเอ๋ A. เอากองสิได้ยื้อใส่ก้นมึงตีลาลาเนี่ยวันหวยหุง้งอันอยู่หิมพอานยองซอยปางแข็มจีเวงน้ำตุ ลองอัะไรยื้อใส่คนเมืองในตั้งใจห้ำตั้งใจว่ากันแท่กัมหนึ่งทีเอ็นเอเขาเขามาหิมวันสัมหันคนเมืองหาถึงหกเจ็ดกากึ่งกลางเขามาไว้หน่ะสิลเอากองยื้อใส่เพราะว่าเอากองยื้อใส่เพราะอะไก็เฮ็นว่าก้ากนนั้นเขามานั่นหาหก,กนเกาะนี่ยเสียงกามกว่ากัมเดียวเนี่ยเผื่อเสียงกองเย็นอะไรก็กดทัดตัวยไรหู้ฮันว่าปีนก้นวัน đoản hành, đoản tang mang biến chứng này, cá đi say quân vận, lây loạn àm mì con àm mì cẳng này lơ sê sụp, lạt quan này, biến ngài này, khao khát để อันในกวนเมืองในะปืนตีในสืบส่งข่าวมาว่ามีลองยื้อกวนเมืองอยู่เต้เนี่ยเป็นในลายๆฮะอ่ำปี่โมกโป่กากาป้อมปีก่กากเขาป้อมโมอ่ำปี่โมก็หันกวนเมืองก็เอากล่องลงเสดได้ยือ้อสั่งยื้อพอสิงบูสุดแม่เสดได้กวนเมืองเลยสิงกรรมสุดมุนกว่า อันนี้เวาลาเหตุที่ในจุมตาพุ่งเกี่ยวเขากำแพเอามาตัวนีอยองส่วยจ้องสาอันนี้ก็ภพยใหม่แบบย้อนเทีนอยนเอาอีเขา้าจะลายเรื่องจริงอัมป้โม่พ่อการ์เซ่เผาทั้งย่งอจ้องสายแล้วเมืองไทยเขาได้บอกว่าจ้องสายในกูก็ได้พูดกันดีว่าตาเฮ็ดสังตาสอนหลิกส้อนลายมันเป็น ปีจ้องตาเฮาดุวอนไเลมาคือสิได้เฮียนหูเอาไปปีเงี้ยการดีกว่าเผาปุ๋ยยื้อใส่ก็อย่อา,ยา,ยาเฮ็ดอะไรจองสาภัยลูกใหม่กว่าซึ่งไหนนี่ปอกวนมีน้ำใจเมตตาเพราะว่าเป็นขึ้นควรชั้นสูงในเปิน้นเต็มเฮ็ดกันเลอสิชวนเรืงจึงอันคอดพอ,อดกันสิได้ย่าวันย่ามึงที่ไหนกูเอ้ปีนหน,น่อฮู้บันแหง lạc lai ma cù văn cù văn hắn quân khâu ọc trốc tờ cổ hế áo quang nơi mưu cháu cầu sẽ kiệt kiệt khí dư nhà quân mướng này có hiếp đi văn hồi hung này. này chỉ viên năm tuổi, anh à này là lai khâu sức đo sức tức cánh การบาดเจ็บเลยล่มตายในลุมฟ้าแนมว่ามึงแหลวเป็นสภาวะมันปางตึกกันว่าไนเจอมากองต้องเหลียงเสดเขาตับกันอ่ำเจ้านวนกุ๋ยเสดเข้าหากันกำรนั้พี่ดองเขาดีปองใจวยการข้าคํำหันดีในนี่การดียื้อกวนเมืองห้าเผาจ่องสาห้าเผาวันเผาเมืองห้าเสดแน่แนมถึงดีมีแนมถูกดีเฮ็ดแกเคยกวนจันสูงในยกวนมีตางหูเนี่ยเนเปิดเดมเฮ็ดกัน กับ,บนั้นอันไหนใครซรับเลีย้ยงอีู่ไ้ว่าทีเอเนอีเขาอ่ำถูกดีอยู่เนื้อแผ่นดินสเตทเมืองสันหล่อยาววันหมดแน่โอ้เฮ้าขากันมาด้วยหนะุ่นข้อที่สี่กว่าเพอมาภัยอีหนึ่งเมื่อวันที่หา้าหรือทุนหนึ่งปีคิดสองหี่ยงสาวเอ็ดอาเซียนของเสียวขึ้นจิตใจ ดับสิของเพียนนินแดเทีนยนในจุ้มตาพุ่งเกี่ยวเขาไลากว่าผ่าฮึกใส่กันตี้อยจองโตยาอันอยู่ภายห้องปางหมักมือปอดตอนหยองจุกองมูไหลอยสามงามจื้อนในหิมหอมปัดเลนะีเนี่เจ้าเสียผู้ใหญ่เจ้าหนึ่งป้าหนึ่งลาบา ปังตึกปอกได้อันกึ่งกลางผาฮึกสดียกันเนี่ยึยอีเขาอะไตกซุมกว่ากัมสือสองกาะปังตึกก็เลยว่าปอผาฮึกปึกกก็สิงกองตกอดเตียบปอเตียบเขาบอกว่า,าเป็นปังตึกปังว่าซึกอาเซียนของเสียวขึ้นจริงด้นั้นชิมไหลจุ่มตาพุ่มเกี่ยวเขาสองเกอะอองตีในไาย่าเปลี่่่ไว,วเเ้่่่่่่เ่่่่่ ลอยจองโตยะอันอยู่ภายห้องปางหมักมือมันอยู่ในเจเวงิงจอกมีกเวกามันเป็นกิ่งผีดังเมืองลงปีดอดใจเพียนี้เยอะค่ะมันก็ได้ออกกว่าไกลอีนหนึ่งป้าเป็นกิ่งผีดังเมืองลงลูกตีเมืองลงเสียด้กว่าเมืองกุดในก็ได้มอกเศร้าหาถึงสามสิบลักกนนันกุยที่อยนเอ๋อเขากว่ามกซศอ,อยู่ว้นี่ มางร้อยได้เีมีอยู่ดีหาก็ามางตีก็ได้มีอยู่ดีสิบสิบปลายสินเนี่ยกุ้ยเนี่ยผาดเพกันกว่ากูดีกูตั้งค่ะเมื่อมันผาดเพกันอยู่อําเปนที่อาียากวดทัดแลยสอกเต่าหาจูเหมันเปยกินคนเมืองเลยเมื่อว่าพาฮึกเนี้ยกันก็เสียงกองเตียกพอเตกมากก็หันเถียนอีกเขาร่วมตาย้วปางตึกนั่นสองก้อนเนี่ยอันไหน เ่าเจ้าสังขาอันนี้หู่จอมเงาลายปางตึว้อตอนยอาเมยกิ่งเพเมืองลงในมาต่อตไตใครในพี่นอเขา,าว่าเทียนอีกวยเทียงยอ่อตีลยยอ,ตอยจังโตยาผายห่องปลาหมาักมือนี่อันนี้ก็ไว้เป็นข่าวลื่นสุดให้กูก็หู่ดันกันข่าวเมื่อวานนี่ย เอาการาตะตปีดาหาทีมีบ่าหัใจริงามเสกกำเทียมปันเฮียงเข้ามาตาซื้อโคซึกหนึ่งตนจังจันตวระร้อยเหลียมสามจุม่มโฮมซอกตินสามกูเป็นเงินอยู่ทีสพันห่งร้อบาทเงินไทยปันเฮียงข่าวไต้ปกซื้อตื่นเที่ยง500บาท สองปีน้องปอกห่องเว้งหมูเจอันนำใครออกจือก้อนหนึ่งมีมาหูใจดีงามเสลี่รงกัมเทียมเข้ามาสิบจุม่มหนึ่งเหงห่าปากยันการข่าวเทียงหนึ่งปากยันเงินเขียะสามใจมีลายขาจอยจื้อจัดต่อสองร้อยบาทสี่ใจยิงเมืองยิน เจข้าวมือขี่กำแเถมโคศึกหนึ่งปากห0บยังหนึ่งจุม่มการข่าวเทียงห0ยัง,ยงหานางถวยตินลอยวันว่ามเมืองแม่ห้องสอนเนี่ยกถมเถียข้ามาเทียงหนึ่งจุม่มอันไ้ก็เป็นเสียนหมาย้ือจีออวิอดค่ะตีกำแเถมโคศึกมาหนึ่งจุ่มแล้ว 560บาทได้อยู่ดีแล้วอยู่เมืองเหรอปอดึกถ่วยใจอยอก็ป่องใจว่าเจ้าเก่านั่นปี้นก็นหนึ่งปิน้นเคอลูกหลานสื้อขันฝ้าอันเกิดเนื้อจิงใด้อยู่ทีไราการก็เป้ามุงมองปีดาฮาเตมินำใจเสดจ่อยเถียมกำเทียมเข้ามาย่อน นาตีจนะแนี่อ่ำดาดก็มันเป็นการเขาหาอ่ำยิบเล่ามัเสด็จโตสู้ผู้เขียนกุ้ยกะอยู่ด้านหลังเสด็จปันเฮียงอีจอยสังไรก็จอยอันไหนลึกลำได้คึกขัขงยุกหยองเอากูหมุนไหวถาวันตังเจอตึกหางเฮียดเสด็จตีจอยยาวก็เจออันจอยมากมัได้เป็นการข่าวหา้าโคสิกาเจ๊นะี่โหหุบวันมาเล,ลยลยดินหนึ่งปากสามสิบหกจุ่ม กึ่งกัางขึ้นมาไวอันไหนก่อนนํ่นใจพี่น้องไทยหนึ่งปากสามสิบหกจุ่มหนึ่งจุ่มห้าร้อยหกสิบบาทเป็นเงินไทยกับเอ๋เนี่ก็พี่้องขอนับตัวนะ,ะวันนี้ได้ก็รายการย้อน,นหรือวา่างแค่ว้กันไหนก่อนมือสูงตั้งสิงค่ะ